ควาย
ตัวนี้แหละตัวสร้างชื่อเสียงสร้างเม็ดเงิน
โอ้ตัวนี้เหรอคะตัวนี้คือมีการเดินสายประกวดอะไรบ้างไหมคะตัว
<laughs> ใช่ครับ มีประกวดมาตั้งแต่รุ่นเล็กๆเลยรุ่นฟันน้ำนมแล้วก็มารุ่นฟันคู่ หนึ่งถึงสองคู่แล้วก็รุ่นใหญ่ที่ผมนับได้ที่หนึ่งตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่ก็น่าจะประมาณเจ็ดครั้ง
โอ้
แล้วก็มีที่สองที่สามปีนี้ขนาดอายุเขาเยอะแล้วเขายังติดหนึ่งในห้า
เรามองยังไงคะว่าจะเอามาเป็นแม่พันธุ์ของฟาร์มเราพัฒนาของเราได้
ตัวนี้เป็น
ว่ายแม่แม่แม่เต๋อ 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 น้องพงษ์คะอันนี้ก็คือเป็นแม่พันธุ์ของฟาร์มเราอีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นแม่พันธุ์หลักเลยตัวกำเนิดเลยต้นกำเนิดเลยที่ทำให้เรามีไฟโตๆสวยๆก็คือตัวนี้เลยครับ
อืมตัวนี้ก็คือเป็นตัวแรกของฟาร์มเราหรือเปล่า
ใช่ครับผม
เป็นเป็นควายชลบุรีดั้งเดิมหรือว่า
ก็คือ ใช่ครับไฟโบราณชลบุรีดั้งเดิมเลย
ตัวนี้เหรอคะ
ครับผม
อ๋อนี่ชื่ออะไรอะคะน้องพงษ์
ชื่อดวงครับ
ชื่อดวงเขาอยู่กับเรามากี่ปีแล้วคะตัวนี้
สิบเอ็ดปีแล้วครับ
โอ้แสดงว่าเขาก็อายุค่อนข้างที่จะใบใบสาวไปปลายแล้ว
เยอะนะ ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้เขาสิบเอ็ดปีอย่างนี้เขาก็ให้ลูกมาทุกปีทุกปีก็สิบกว่าตัวสิบเจ็ดตัวได้แล้วมั้งคะเนี่ย
ลูกประมาณเก้าตัวครับปีละตัวเลยครับ
ปีละตัว
ใช่ครับ
โอ้เก้าตัว
ก็ ยายให้ ให้ให้มาตั้งแต่ตอนออกอ่ะ แล้วสามปีเราก็ทับลูกตัวแรกเนี่ย
อืม อืม อืม
ประมาณประมาณนี้ครับ
โอ้สิบเอ็ดเออใช่ก็เก้าตัวนะถ้าสามปีแล้วแบบนั่นเลยเลย
อืมใช่ครับ เนี่ยตัวตัวตัวที่เก้าเนี่ยอยู่ในท้องไม่กี่วันนี้แล้วครับ
อืม โอ้อันนี้ท้องอ่าทับของอะไรไว้อะคะ
อ่าทายาทลูกทองตีนโตครับรอลุ้นรอลุ้นครับไม่รู้
โอ้โห แสดงว่าตัวนี้ก็คือเป็นควายมรดกจากคุณย่ามาให้พงเลยสิคะ
ใช่เลย ใช่ครับ
ควายแต่ดั้งแต่เดิมเลยสิ
ใช่ตัวนี้แหละตัวสร้างชื่อเสียงสร้างเม็ดเงิน
ควาย โอ้ตัวนี้เหรอคะตัวนี้คือมีการเดินสายประกวดอะไรบ้างไหมคะตัวนี้
<laughs> ใช่ครับ มีประกวดมาตั้งแต่รุ่นเล็กๆเลยรุ่นฟันน้ำนมแล้วก็มารุ่นฟันคู่ หนึ่งถึงสองคู่แล้วก็รุ่นใหญ่
แสดงว่ามีการประกวดมาเรื่อยๆหลายปีสิคะ
ใช่ครับ
แล้วมีรางวัลการันตีตลอดเลย
ก็รุ่นเล็กๆยันรุ่นกลางอ่ะได้ที่หนึ่ง
โอ้ตัวในพื้นจังหวัดชลบุรีชลบุรีอืม
ใช่ครับในชลบุรีครับ ที่ผมนับได้ที่หนึ่งตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่ก็น่าจะประมาณเจ็ดครั้ง
โอ้
แล้วก็มีที่สองที่สามปีเนี้ยขนาดอายุเขาเยอะแล้วเขายังติดหนึ่งในห้านะครับครับก็ได้ที่ห้า
เนี่ยเหรอคะ ล่าสุดเหรอ
ใช่ครับผม
อืม
เราก็ไปเราไปโชว์เราก็ไม่นึกถึงว่าต้องได้รางวัลอะไรติดแต่คือไปโชว์ให้คนดูว่า เรายังมีไฟโบราณไฟ สายพันธุ์ชลบุรีอยู่ใช่ครับ
ดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วรุ่นลูกของเขาอย่างเงี้ยน้องพงษ์แบบว่าที่ออกมาแต่ละตัวเงี้ยคือได้มีการเดินสายประกวดอะไรบ้างไหมคะหรือว่า
ลูกเขาที่ให้มาทั้งหมดแปดตัว
ค่ะ
เนี่ยครับเดินสายประกวดเจ็ดตัวแล้ว
โอ้
ก็คือถามว่าประกวดได้ไหมที่ชลบุรีได้ที่หนึ่งทุกตัวเลย มันเป็นไฟปาฏิหาริย์มาก
เออ
ครับ
ใช่น้อยมากเลยนะ
ใช่ที่สร้างสร้างสร้างชื่อ แล้วเขาเป็นไฟที่เขาไม่เลือกพ่อ
อื ม
พ่อตัวไหนก็ได้
แสดงว่าตัวนี้คือให้คุณพงษ์มากๆเลย
เนี่ย ทุกปีเปลี่ยนทุกปีครับ
เปลี่ยนพ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือแต่ละปีนี้คือจะมีพ่อพันธุ์แตกต่างกันไปเออ
ใช่อยู่ในอยู่ในใจเราเลย
อ่าพงษ์เป็นผู้กำหนดพ่อพันธุ์เองไม่ใช่เขานะคะ <laughs> คือพงษ์จะเป็นคนหาสายอ่าพ่อพันธุ์มาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเก้าตัวที่ผ่านมานี่คือพ่อแต่ละสายพันธุ์คือน้องพงษ์ศึกษามาหมดทุกตัวเลยจริง
ใช่ครับ ใช่คือเราชอบ
อ๋อ
เราชอบลักษณะอะไรยังไงเราก็ใส่เอา
คือไม่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำกันเลยแต่ละปีคือไม่ซ้ำพ่อพันธุ์เลย
ไม่ซ้ำเลยครับ แล้วออกมาส่วนใหญ่ เก้าตัวเนี่ย เนี่ยแปดตัวที่เกิดมาแล้วแหละ
ค่ะ
ตัวผู้มีแค่สองตัวเมีย หก
โอ้
เนี่ยรอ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 ตัวในท้องเนี่ย
เรารู้ตัวนี้เออ
<laughs> แต่ในใจผมรู้แล้วว่าต้องเป็นตัวผู้
พอเปรียวเหลือเกินใช่ไหม
<laughs> ใช่
เอ้ยก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่แหม
ฮะ เพราะว่าตัวเมียมันติดกันสามตัวแล้ว
อาจจะ อืมอ๋ออาจจะมีส่วนถ้างั้นนะถ้าตัวเมียติดกันอย่างเงี้ยอาจจะเป็นตัวผู้ก็ได้เลย
ใช่ ใช่ตัวเมีย ตัวเมียติดสามตัวแล้ว
โอ้ถ้าเป็นตัวผู้อย่างเงี้ยเราก็
เขามาชื่อเสียงที่ไปกระฉ่อนก็คือ มาย้อนไปประมาณสองปีสองปีที่แล้ว
อืม
ที่หมอเขาแนะนำเอาน้ำเชื้อของตะวัน ตะวันคือเป็นลูกดาวซีพีเอามาผสม
อืม ผสมกับตัวเนี้ยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วออกมาเป็นตัวผู้
อ่า
เนี่ยตัวเนี้ยครับ ถามว่า ประสบความสำเร็จประสบนะ
อืม
เก้าสิบแปดเซน
โอ
แล้วตอนขวบหนึ่ง
้
ตอนสิบสองเดือนสูงร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด
โห
แล้วไปประกวดงานชลบุรี อายุสิบเจ็ด เดือน สูงร้อยประมาณร้อยห้าสิบสองครับ
อ
ครับ
ืม
แล้วตอนนี้สามปีสามปีห้าเดือนสูงร้อยหกสิบห้า
โห ตัวผู้ตัวนั้นเหรอคะโหเจ้าลูกของเจ้าตะวัน
ลูกเขา ครับผม ใช่
ทายาทของซีพี
ใช่คือเจ้าสัว
อื
นั่นแหละ
ม
คือคือเขาให้ลูกสูงคือให้ลูกโตกว่าแม่ทุกตัว
อ่า
โตกว่าแม่ทุกตัวเลย
แสดงว่าพงนี้ก็คือเลี้ยงควายขึ้นมากเลยนะคะเนี่ยคือแบบว่าโชคดีมากเลยอะคือแบบลูกออกมาแต่ละตัวคือแบบว่า
ใช่เลย นี่ก็ คนจองกันเยอะมากแทบจะจับไม้แล้วตันไม้ยาวแล้วแต่ผมเฉยๆ
ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่
คือเขายังไม่ได้ให้กำเนิดเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ
เขารู้เลยว่าผสมติดแล้วอะไรแล้วมีแต่คนโทรมาอะไรมา
คือเขา เขาเห็นแม่พันธุ์ด้วยเนาะแล้วก็เจ้าทอง
ใช่แล้วก็พวกพี่ๆที่เกิดมาอะไรเงี้ย
เออ อืม
มันมันมัน work
อีกอย่างหนึ่งเขาอ่าคนที่เคยแบบคนเลี้ยงควายจริงๆอ่ะแล้วเขามาดูแม่แล้วก็เห็นทางพ่อ
ใช่
เขาก็เลยแบบเขาก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจกับลูก
มันมันมีใบการันตีด้วยว่าเออเราประกวดเนาะติดรางวัลมาอะไรเงี้ยมันเป็นความภาคภูมิใจของเราด้วย
ค่ะ
แล้วมันก็ให้ลูกของเราค่อนข้างดี
แต่ตัวนี้คือเขาสูงใหญ่มากเลยนะ
ครับสูงร้อยห้าสิบสาม
ร้อย สิบ โอ้
ร้อยห้าสิบสามตอนนี้จะมองเหมือนเขาจะเตี้ยหน่อยเพราะว่าท้องเขาใหญ่
ใช่ใช่ท้องใหญ่มากเลยอะนมคัดมากเลยอะ
ท้องท้องเขาใหญ่ หน้าตาเขาสวย
สวยสวยจริง
ชุดชุดเนี่ยปกติไฟมันจะเป็นผิวเหลือง มันไม่ออกดำขนาดนี้หรอกเพราะว่า
อืม
ไฟอ่ะลมมันลงเนี่ยมันจะเข้าฤดูหนาวเนี่ย
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนสีผิว
เปลี่ยนสี
มันต้องเปลี่ยนสีเหรอครับ
ใช่ มันจะเปลี่ยนแต่ที่ข้ออื่นเขาเปลี่ยนเปล่าไม่รู้แต่ที่เนี่ยเปลี่ยน
ก็ก็คือถ้าข้อของพงอย่างเงี้ยคือถ้าค่อนข้างที่จะเข้าหน้าหนาวเขาก็จะเปลี่ยนสีเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
จากเมื่อก่อนออกจะสีเทาๆอะไรอย่างเงี้ย
มันมันจะออกเหลืองๆแบบมะขาม
อ๋อ
ฝักมะขาม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปลายชมรีส่วนมากจะเป็นเหลืองๆฝักมะขาม
ค่ะ
ไฟที่ผิวดำเป็นเปลือกแตงโมอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นไฟที่ลูกผสม
อืม
จะมีเชื้ออินเดียสมัยก่อนเขาจะเรียกเชื้ออินเดียเขาไม่เรียกมูล่าหรอก
อ๋อ
แต่แต่ที่นี่ไม่มีไม่มี
แต่สีผิวของเขาค่อนข้างดำเหมือนกันเนาะอย่างเงี้ยแต่เขาเขาแหลมมาก
ไม่ไม่ ใช่ เนี่ยดูว่าไอ้นะเขาจะเปลี่ยนปุ๊บแล้วเริ่มไทม์เริ่มอะไรเนี้ย
เออ เออ
ฮะอ่องเขามันจะไม่ค่อยชัดเนี่ยมันจะเหลือน้อย
ใช่ใช่ใช่เริ่มเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยน
อืมเหลือน้อย อืม
เริ่มเปลี่ยน
เลี้ยงง่ายเลี้ยงเชื่อง
แต่ก็ยังมองเห็นลักษณะชัดชัดเหมือนกันนะเพราะว่าขนสีทองทอง
อ่า แล้วลูกเขาออกมาจะเป็นสีผิวเหลืองหมดเลย
อื
สีทองเลย
มเขาเขาสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ฟาง ก็เหลือน้อยพลีมเหลือน้อยแล้วเพราะว่าฟางมันอายุเยอะแล้วเราปล่อยเลี้ยงเนาะ
อืม
มันอ่ะไปถูมั่งเนี่ยที่มันถูเนี่ยมันถูเชือกที่เราผูกคอมันนะเนี่ย
อ
เนี่ยพลีมมันเหลือน้อย
ืม
เดี๋ยวนี้ไฟหาวงเขาวงฟางหายากแล้ว
ยากยากยากจริงแต่เขาเขาสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืม เชื่อง
เออ
เขาก็สร้างเม็ดเงินให้เยอะนะครับ
ให้คุณเลยล่ะ
ใช่เลย
แล้วอันนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราตัดเขาหรือว่า
ใช่ถึงเวลาเขาออกลูกมา ได้ประมาณสักยี่สิบวันหรือเดือนอย่างเงี้ยเราก็จะตัด
เพราะอะไรคะทำไมถึงตัดเขาอะ
ตัดทุกตัว เพราะบางทีมันมันหยอกกันอะไรกันเราไม่อยากให้หูควายขาดเพราะข้อผมไม่มีหูขาดเลย
อ๋อ
เนี่ย
พี่ก็เพิ่งสังเกตดูว่าเอ้าเราโดนตัดไปหรือว่า
บางคนเขาก็ไม่ตัดหรอกแต่ส่วนมากที่นี่ตัดหมด
อ่า อ๋อก็คือแบบเวลาคือเขาคลอดลูกเสร็จเราก็จะตัดเขาอย่างนี้
อืม ใช่ถ้าอย่างท้องเนี่ยเราก็ไม่ทำอะไรเราเฉยๆเราก็ปล่อยไว้
ก็แล้วอย่างเงี้ยถ้าเขาคลอดมาเราจะต้องตัดเขาอีกไหม
อ่ะอย่างเงี้ยนิดนึง อีกนิดนึงแล้วก็เอากระดาษทรายถูๆให้มันมนหน่อยไม่อยากให้มันฉีก
อ๋อ เพราะอะไรทำไมเรา
เพราะบางที
นี่พี่มองว่าเขาก็ไม่แหลมแล้วนะ
ใช่เพราะบางที ฝ่ายเป็นปีถึงจะตัดได้ใช่ไหม
อืม
แล้วบางทีเราก็มน
หรือว่าเรามี
เพราะบางทีปล่อยไปเลี้ยงเงี้ย
อ่า
มันไปถูดินถูหัวคะนาเงี้ยบางทีบางตัวมันก็เหลาแหลมมีเป็นเรื่องปกติ
อืม
แต่เราช่วยกันได้ว่าไม่ให้มันหักก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืมอืมเอาพี่ก็เพิ่งสังเกตดูเฮ้ยเอ้าทำไมเขามันไม่แหลมมันเขามันด้านไปปุ้นไปอ่ะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
คือเป็นส่วนหนึ่ง อืม อืม มันเป็นแม่ควายที่พิสดารตรงที่ว่า
เออแต่เชื่อเชื่อจริงว่าเพราะปกติบางตัวจับเขาเขาไม่ได้เลยแต่ตัวนี้เขาให้จับเขาได้อะค่ะ
ให้ลูก จำไม่ได้เลย เขาให้ลูกดีมากปีหกหนึ่งอ่ะ ผมขายลูกสามตัว ตกที่
เก้าแสน
เก้าแสนบาท
โอ้ เท่ากับว่าตัวละสามแสนกว่าบาทเลยดิ
ใช่
ป๊าด โหน้องพงษ์นี่แบบอือหือ
คือส่วนมากไม่
มีกี่แม่คะตอนนี้ข้อของน้องพงษ์อะค่ะ
ทีแรกเลยอ่ะย้อนกลับไปสามเดือนที่แล้วอ่ะ
อืม
ทั้งหมดสิบสี่แม่
อ่าแล้ว
แล้วก็แบ่งออกไป
แล้วตอนนี้เหลือกี่แม่
<laughs> คือแบ่งออกไปโดยที่ว่าเขามาขอเราไม่อยากให้
เหมือนแบบกระจายกระจายกันไป
ไม่อยากให้เขาเอออยากให้เขาไปเลี้ยงในสายพันธุ์ที่เขาชอบของเราจริงๆ
อ่า ค่ะ
อืมแต่ถ้าเขามาซื้อเพื่อเอาไปเลี้ยงขายเราไม่เอา
ระวังเขาระวังเขาลูกถึงแม้ว่าเขาจะไม่แหลมแล้วแต่เขาก็ยังมีพิษอยู่นะเออนะอันนี้
อืม อืม
อ๋อก็คือตอนนี้เหลือกี่แม่เหรอ
<laughs> ตอนนี้เหลือเจ็ดแม่
เจ็ดแม่โอ้หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ย
ใช่
หายไปครึ่งเลยเนี่ย
แล้วก็มีข้างนอกไปแบ่งลูกเลี้ยงแบบคนเขาอยากเลี้ยงเขาไม่มีทุนเนี้ย
อืมอืม อืมอืม
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะมันแต่มันก็ ไม่ได้ใหญ่ขนาดบางทีเราก็บางทีตัวใหญ่ๆเราก็หวงเราเนาะ
อืมอืม
เราเลี้ยงมามันก็เหมือนลูกอะ
ค่ะ
เราก็เก็บรักษาแล้วบางทีมันมีขโมยเราก็ไม่ <laughs> นอนไม่หลับ
แถวนี้มีขโมยด้วยเหรอ
โอ้สองสามปีที่แล้วนี่
โอ้โห
เมื่อก่อนผมนอนคอกน้ำ
อ่า
คือสมัยก่อนไฟนอนคอกน้ำ
ค่ะ
แล้วเริ่มมีการไฟแพงขึ้นมันมันขโมยกันเกิดขึ้น
เออใช่ใช่
เราก็ทำงานเหนื่อยแล้วไหนกลับมาต้องมาเฝ้าไฟ
อืม
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่หมดนอนมุ้ง
อืม
แล้วเช้ามาไม่ต้องเลอะสมัย
เดี๋ยวนี้ก็เป็นควายอินเตอร์แล้วสินอนมุ้งมีมุ้งมีอะไรเสร็จสรรพเออ
แต่ทุกคนถามว่ารักควายมากกว่ารักเมียนะนี่ <laughs> นี่เรื่องจริงครับเพราะเลยรู้ไหม
เออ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 
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่อยู่อยู่นี่อยู่นี่มากกว่าอยู่ทางบ้านอ่ะ
อยู่กับควายเออ อ่าเออว่ะพี่ทุกคนเป็นทุกคนเหมือนทุกคนหมดเลยคือคนอาชีพเลี้ยงควายคือจะอยู่กับควายแบบทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะน้อยมากเลยอ่ะ
อืม อ่า ก็บางที น้องๆที่มาจากต่างจังหวัดอะ ถ้าเขามากับแฟนผมบอกโอ้ยซื้อเลยเราไม่ชอบจริงแฟนชอบดีมันจะได้ไม่ไปหาผู้สาวๆมันอยู่กับไฟเลย
เออ เออใช่ใช่จริงๆเพราะว่าการเลี้ยงควายต้องมีเวลาให้เขาด้วยต้องดูแลคอยสังเกตเขา
อืม
ด้วยอะค่ะคือแบบว่าหลายๆอย่างเหมือนกันเนาะ
เชื่องตระกูลเนี่ยมันเชื่องมากควาย
แล้วเราคิดที่จะอ่าเรามีอ่าสายพันธุ์อ่าเหล่าของชลบุรีดั้งเดิมอย่างเงี้ยเราคิดที่จะเปลี่ยนเหล่าสายพันธุ์บ้างไหมคะน้องพงษ์อะไรอย่างเงี้ย
คือถามว่าเราชูโรงด้วยแม่
อืม
คืออย่างน้อยๆอ่ะ เราหาพ่อ
อืม
พ่อสายต่างอย่างณตอนนี้เรา เราไปเก็บออมสินมาแล้ว
อืม
เนี่ยเพื่อจะมาใส่ชุดเนี่ยทั้งหมดเลย
ค่ะ
ที่อยู่เจ็ดตัวเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าพวกนี้เขาออกปุ๊บถ้าผสมได้แล้วก็ผสมเลย เจ็ดแม่เนี่ยคืออย่างน้อยๆคือผมคนชลบุรีผมก็ต้องอนุรักษ์ชลบุรีแท้ๆเลย
อืม อืมก็คือจะต้อง
คือ ชลบุรีต้องมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ดีค่ะ
ครับแล้วก็เอาสายต่างมาใส่สักสามสิบห้า หรือว่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แค่นั้นพอ
เพราะว่าเดี๋ยวมันหายไปเนาะ
ใช่ครับ
มันเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือคนหันกลับมาเริ่มแบบว่าเป็นควายพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไฟ เหล่านี้ ประกวดได้
อืม
วิ่งได้
อ่า
นี่คือวิ่งได้จริงๆ
คือคือลงสนามแข่ง
หลานของเขาใช่คือลูกของพวกเขาทายาทเขาก็แข่ง
ลงสนามแข่งด้วย อ๋อแข่งควายแข่งวิ่งควายที่ชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
เนี่ย ไฟเร็วนะครับใช่ครับผม
พี่เรียกวิ่งแล้วว่าตอนเนี้ย
คือลูกของเขาโอเค
วิ่งแล้วตอนแล้วปีนี้ถ้ามีการจัดแข่งขันอย่างเงี้ยจะส่งเขาเข้าประกวดวิ่งบ้างไหม
ใช่ ก็ มีของน้าของน้าปีนี้รุ่นจิ๋วเล็ก
อืม
เขาก็ได้ที่หนึ่งมาตัวหนึ่ง
วิ่งเร็วเนี่ยนะ
ใช่ครับแล้วก็หลานของตัวเนี้ยผมขายให้ผู้ใหญ่ทางพนัสไปอยู่ซุ้มเดียวกัน
ค่ะ อ่า
ได้ที่สอง
โอ
หนึ่ง้สองสามอ่ะควายบ้านเดียวกันหมดเลย
โหเป็นควายชลบุรีดั้งเดิมจริงๆ
ครับ ใช่
อันนี้ก็โหดูนะดูเป็นพื้นเราเราสังเกตยังไงคะว่าเป็น
ชลบุรี
ชลบุรี
ควายชลบุรีส่วนมาก
คือเปรียบเทียบกับควายโซนอ่ะควายอุทัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ
อย่างแรกนะควายชลบุรีมันจะสูง
อ่าค่ะ
สูงยาว ทรงมันจะเหมือนม้า มันจะไม่ค่อยมีพุงแต่ตัวนี้มันมีพุง
อืม ค่ะเพราะว่ากำลังท้องอยู่ไง
คือตัวนี้มันจะมีพุงใช่
อ่า
คือหน้าหน้ามันส่วนมากจะเล็กๆเรียวๆ
อืม
เขาจะเป็นทรงเนี้ยส่วนใหญ่นะ แล้วท้ายมันจะเป็นท้ายเสือกๆไม่ใช่ท้ายแบบมะนาวตัด
อืม
ควายชลบุรีดูได้เลยท้ายจะเสือกๆแล้วหางมันจะลงจากข้อเขาไปไม่เกินคืบนึง
อืม
ควายที่เวลาใช้งานหรืออะไร หางลากดินเหมือนงัวเขาไม่ใช้ในตำราไม่มีอยู่แล้ว
อืม
คือเป็นควายขี้เกียจ คือลักษณะมัน ชลบุรีส่วนใหญ่ก็ นะสง่ามันมันก็ง่ายมันอกมันก็ไม่ได้ล้นหลามย้วยยาวเกินไป
อืม
มันก็พอประมาณ เล็บมันเนี่ยเล็บมันก็ของมันปกติ เนี่ยไม่เคยเจียเคยแต่งนะมันก็อยู่งั้นเนี่ย
รู้
แต่ที่มองเหมือนมันสึกคือมันเดินทาง
อืม
ลาดยางมาทุกวันเนี่ย
อ
มันก็เหมือนคนเนี่ย
ื ม
ไม่ใส่รองเท้ามันก็มีสึกมั่งอะไรมั่ง
เออเนาะแต่มันก็แตกต่างกับควายอุทัยเหมือนกันเนาะ
ใช่เยอะเลยครับ
เยอะเยอะเยอะจริงๆเรื่องหนึ่งที่แน่ๆคือโครงสร้างแล้วล่ะ
คือถามว่าคนรุ่นใหม่อยากเลี้ยงถ้ามาหาสายพันธุ์ชลบุรีแล้วไปใส่สายต่างโอเคเลยนะ
อืม อืม
คือโอเคเลยในในระดับระดับหนึ่งเลย
อืม
คือถ้าใครจะหาสายพันธุ์ชลบุรีราคาย่อมเยาก็มี
อืม
มาหาผมได้
อืม
เออเดี๋ยวผมพาไปดูเงี้ยก็คุยกันเองเออผมก็อยากแนะนำหลายๆคอกหลายๆบ้านบางคนเขาไม่ได้มีโลกโซเชียลโซเชียลเนาะ
อ่าอ่าเป็น
คนแก่เงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ่า
ตรงไหนเราพอช่วยกันได้เราก็ช่วยกันไปเลย
อืมแต่ตัวนี้เขาเชื่องมากเลยอะ
เราก็ เชื่องเชื่อง
อืม
คือควายที่นี่ถ้ามีอาการนิสัยไม่ดีเราไม่เลี้ยงอยู่แล้ว
อื
เพราะส่วนมากแม่ผู้หญิงอยู่
ม อ่า
ถามว่าเราเลี้ยงเขาดีแล้วเขาจะมาทำเราเราไม่เลี้ยงนะคือเนี่ย
ตัวนี้เคยวิ่งแข่งกับเขาบ้างไหมเนี่ย
คือลูกส่วนมากลูก
อ๋อคือแม่
เพราะเพราะตัวเมียส่วนมากเขาไม่ค่อยได้วิ่งหรอก
ตัวเมียคือเขาจะไม่ค่อยแข่งประกวดในการวิ่งใช้ตัวผู้
ใช่ ใช่เพราะเดี๋ยวมันให้ลูกยาก
อ๋อ
ถ้าเป็นทายาทของลูกเขา
พี่ก็คิด พี่ก็คิดว่าทั้งตัวเมียตัวผู้สามารถวิ่งแข่งกันได้
อืมแต่ก็มีตัวเมียอยู่ในคอกก็มี
มี อ่า
ที่ผมเอาไปวิ่งแล้วก็ได้ที่หนึ่งอยู่หลายๆสนามใช่
เหรอ เอาก็คือในการประกวดแข่งวิ่งควายคือเขาจะแข่งได้ทั้งตัวเมียตัวผู้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันอยู่ที่เราแต่ส่วนมากมันจะวิ่งได้แค่รุ่นเล็กๆรุ่นรุ่น
อ๋อ อ๋อเออเนาะน่าสนุกดีนะคะเนี่ย
รุ่นรุ่นเล็กๆคือเป็นยังไงอะครับ
รุ่นเล็กๆรุ่นเล็กๆส่วนมากอ่ะมันจะมีทุก การวิ่งควายเนี่ย ถ้าสนามใหญ่ก็คือชลบุรี
อืม
ก่อนออกพรรษาหนึ่งวัน
อืม
แล้วก็จะไล่ไปตามอำเภอตามเทศบาลตามตลาดต่างๆ
ค่ะและตัวนี้นะคะก็เป็นอ่าตัวเมียอีกหนึ่งตัวที่น้องพงษ์จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ของฟาร์มเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือเราเรามองยังไงคะว่าจะเอามาเป็นแม่พันธุ์ของฟาร์มเราพัฒนาของเราได้
ตัวนี้เป็น
ว่ายแม่แม่แม่เต๋อ ว่ายแม่แม่แม่เต๋อ ว่ายแม่แม่แม่เต๋อ
<laughs>
เรามองดูยังไงคะว่าเราจะเอามาเป็นแม่พันธุ์ของฟาร์มเราอะคะสังเกตยังไงบ้างคะ
ก็ตัวนี้เราผสมออกมาพ่อนี้ที่เราเลือกมาหลังมันจะตรง
อืม
แล้วโครงมันจะฟาง
ค่ะ
อ่ะแล้วไหลหน้าช่วงคอมันจะดีกว่าแม่มัน คือแม่เขาคือเป็น แม่ดวงใช่ครับแล้วตัวนี้ก็คือเนี่ย
แม่แม่ดวง สันคออะไรอย่างเงี้ย
ใช่สันคอก็ถือว่า หนากว่าแม่เยอะแล้ว
โอ้ตัวนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วคะน้องพงษ์
ใช่ ยี่สิบสี่เดือนครับ
สองปี
สองปี
ใช่ครับ
อืม
วิ่งแต่แต่มันมันต้องไม่โตเท่าไอ้นั่นนะ
สูงร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วครับ
โอ้
โอ้
เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบเอ็ด
สองปีเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ป๊าดโหตัวใหญ่มากเลยอ่ะคืออันนี้คือก็ก็เป็นควายอ่าทายาทของชลบุรีเหมือนกันอีกหนึ่งตัว
ใช่ชลบุรีเลือดร้อยเลยครับ
เลือดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะคือสังเกตง่ายๆน้องพงษ์บอกว่าควายชลบุรีนะคะสังเกตคือนี่โครงสร้างของเขาที่ขาขาเขาจะแบบจะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับ
เปียว
เรียวสูงหน่อย
เรียว ป้องขาจะยาว
เรียวเรียว
ใช่จะเรียวสูงหน่อยนะคะ
เหมือนม้า
เล็บจะเป็นกะลาเลย
ใช่ นี่นะก็จะ
ครับ
จะจะเปรียวหน่อยนะคะจะเปรียวหน่อยเมื่อกี้พี่เต๋อไปสะกิดคอเขา
อือหือ
คอ
หน่อยเลยนะคะคือแบบ
แล้วอกเขาจะเป็นอกเป็ดใช่ไหม
อ่า
อกมันจะกว้างแต่มันไม่ย้วยเหมือน
อ๋อ อุ้ยแม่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 พงระวังลูก
มัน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 จะไม่ย้วยเหมือนเหมือนไฟต่างจังหวัดไฟต่างจังหวัดมันจะเป็นอกคล้ายๆงัวใช่ไหม
อืม อกมะพร้าวอ่าอกอกจะย้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ใช่ อันนี้คือลักษณะควายชลบุรีแท้จริงเลย
พี่พี่พงษ์พี่พงษ์ทำไมเขาให้จับแค่ตรงหน้าทำไมเขาให้จับตรงนี้
ตาโอเค เขาข้างโอเค หูโอเคเลยครับเนี่ยดู
อืม
หูกับเขายังเพิ่งกันนิดเดียวเอง
เออเห็นไหม
เนี่ย เนี่ยคือหลอกกันไม่ได้คือควายอายุของเขาที่แท้จริง เนี่ยปลาย
อ๋อคือสังเกตง่ายๆคือหูกับเขาจะใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันคืออาจจะแตกต่างกันประมาณเท่านี้ประมาณสองเซนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะสองสามเซน
ใช่ใช่ เนี่ยใช่เรา เรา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 จะดูได้เลยควายอายุประมาณสองปีเนี่ย
อืม
สองปีถึงสองปีครึ่ง
ค่ะ
มันจะไม่หนีจากเขาส่วนใหญ่
มันคือมันจะใกล้เคียงกับเขา
ใช่ครับ
อ๋อ
คือตัวนี้จะเก็บไว้แล้วจะไว้ผสมกับออมสิน
คือคือสังเกตจากลักษณะที่อ่ามันเป็นแม่พันธุ์ของฟาร์มของน้องพงษ์เนี่ยก็คือสังเกตหนึ่งอ่าลักษณะด้วยลักษณะควายไทยหลังตรงโครงสร้างองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างคือ
ก็ ใช่ครับ ใช่โครงดีอะไรดีท้ายดีตัวนี้ท้ายดีแล้วครับ
ท้ายดีมากเลยนะตัวเนี้ยคือแบบว่าหลังหลังเขาตรงมากเลยอะค่ะ
ดีครับ ใช่ครับคูหลังเขาก็ตรงกว้าง
คูหลังเขาคือช่วงบั้นท้ายเขาเหรอ
ใช่ครับเนี่ยช่วงกระโดงหลังเห็นปะเขาจะแบนลงนี้เลย
อื มอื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 ม
แม่เขายังจะต้องยังเป็นเรียวๆนิดใช่ใช่ครับนี่คือมันจะแล้วเวลามันการให้ลูกออกมาเนี่ยหรือว่าเขาท้องเนี่ยจะรับน้ำหนักได้เยอะ
ใช่ยังยังโหนงหน่อยอะไรเงี้ย อืม ค่ะ อืม
มันจะท้องไม่ห้อย
อืม
ครับ
โหแต่เขาสูงมากเลยนะ
ใช่ครับ
ดูแบบแค่
ตอน
สองปีสูงแล้วอะ
อายุสิบสามเดือน ผมเอาไปเที่ยวงานเกษตรแฟร์บางพระปีที่แล้วครับ
ค่ะ
เขาจะจัดกงกับงานอุดรปีที่แล้ววันที่เจ็ดธันวา
อืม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 
ผมได้อันดับสาม
อ๋อ
ตัวนั้นถามว่าเล็กกว่าเขาเยอะเล็กกว่าเขาเป็นซิกซี่เลยรุ่นพี่อ่ะ
ตัวนี้นี่เคย
แต่โดดเด่นมันสวย
ตัวนี้เคยไปงานประกวดที่คอนวัดป่ะตัวเนี้ย
ยังเลยครับ
อ่าในความคิดของพงษ์อะค่ะคือจะให้เขาเดินสายประกวดลองเดินสายประกวดดูมั้งไหมตัวนี้
ถามว่าไปเดินไหมถ้าออมสินไปบางทีจะอุทัยผมจะเอาไปโชว์
อืม
ว่าอยากให้เขาเห็นควายชลบุรีลักษณะเป็นอย่างนี้แต่เราไม่ได้คาดหวังจะเอาไปลงประกวดอะไรกับเขาเนี่ย
อืมอืม ค่ะค่ะ
คืออยากให้เขาดูมั่งเนาะว่าชลบุรีเราก็มีดีนะ
อ๋อใช่เพราะว่าคนส่วนมากคือ ชลบุรีนี่คือคนก็จะเริ่มแบบว่าน้อยคนมากเหมือนกันนะที่จะทำความเข้าใจกับควายชลบุรีว่า
อืม ใช่ครับ
ลักษณะของเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะค่ะ
ใช่
ส่วนมากคนก็ที่เล่นดังๆก็คือแบบว่า
ตัวนี้หน้ายาวมากเลยครับเนี่ย
อืม
คืบครึ่ง
แต่หน้าเขาสวยดีนะสวยสวยหน้าเขาสวย
สวยครับ ตัวนี้เขามีจุดเห็นปะเขามีจุดมันจะออกไปแบบตามนู้นละ
อ่า
คือเราก็เลือกเอาพ่อเนาะแล้วฝันตัวนี้ครบหมดฝันยุ้งคงยุ้งข้าว
ใช่ อื
เลี้ยงแล้วอุดมสมบูรณ์เจ้าของเลี้ยงแล้ว
ม
เงินทอง
ตัวนี้ก็จะใส่กับ
ไหลมาเทมา
อ่าออมสินเลย
ออมสินเลย แล้วก็มีคนจองแล้ว
ตัว
คือคนเชียงใหม่
คือจองลูกหรือว่าจองตัวนี้
จองลูกครับเขาจะซื้อเขาแต่ผมไม่ขาย
อ๋อจะเขาก็เลยขอลูก
ใช่เขาบอกว่าผสมมาหลายคนแรกเลย
อืม อืม
เราก็บอกว่าไฟสาวอะอย่าไปจองเลย
เพราะว่าเรายังไม่
ลูกตัวแรกอ่ะมันออกมาบางทีอ่ะเราไม่รู้มันจะโตจริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะเสียกำลังใจเขาบอกไม่เกี่ยว
ยังไม่เห็น ใช่ใช่ อ๋อ
แม่ดีพ่อดีซะอย่างเดียว
อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของเขาอะเนาะ
ใช่ครับเขาบอกว่าเขาเห็นแม่ดีพ่อดี เราเลี้ยงเราไม่ได้โกหกอะเนาะ
ค่ะ
พ่อพ่ออะไรครับ
แล้วถามว่าปีนี้งาน
เขาจะใส่ออมสินไงลูก
ปีนี้งานชลบุรี วันที่ผ่านมาก็เขาก็ได้ที่หนึ่งรุ่นฟันน้ำนม
ตัวนี้เหรอคะโอ้มีการรางวัลการันตีแล้วอ่ะ
ใช่ครับ ใช่แล้วคือการันตีเลยว่าได้ที่หนึ่งชลบุรี
อืม ค่ะ
คือเชื้อไม่ทิ้งแถวพูดง่ายๆถ้าเป็นคน
อ่า เหมือนแม่ไงได้มาได้แบบลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆอะคือแม่เขาก็ได้รางวัลมาเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งหลายปีอะไรอย่างเงี้ยโหแต่เขาเชิดมากสวยจริงๆว่ะน้องพงษ์อ่า
<laughs> ใช่ครับ ใช่เลยครับ ใช่เลย จริง ตัวนี้สวยมากคือถามว่าเป็นไฟชลบุรีคือสวยเลย
อืม ใช่ผิวพรรณของเขาก็ดูดีเลยอะค่ะ
ใช่ครับเพราะ
อย่างเงี้ยคือการของเราอย่างเงี้ยคือข้อของเราอย่างเงี้ยคือนอกจากเลี้ยงธรรมชาติอย่างเงี้ยเราเลี้ยงแบบอย่างอื่นบ้างไหมคะหรือว่ามีการให้ฟางให้อาหารเสริมยังไงบ้าง
คือถามว่าของผมจะเน้นหญ้าสด
อืม
การดูแลของผมเนี่ย ตีห้าเนี่ย
ค่ะ
เปิดมุ้งแล้ว
อ่า
ไล่ลงน้ำเลย
ค่ะ
เราไม่ต้องไปดูเปิดปุ๊บบอกไปลงน้ำ
ได้เหรอพี่
ก็ไปลงเลย หกโมงครึ่งเขาจะขึ้นไปเองแล้วเดี๋ยวแม่เขาไปดู
อืม
ก็เลี้ยงง่ายๆแหละปล่อยเราก็มอไซค์คันหนึ่งอยู่บนทางแค่นั้นเอง
อืม
แปดโมง ก็ไล่ลงน้ำ แล้วผมกลับมาจากทำงานเสร็จประมาณแปดโมงครึ่ง เขาก็ขึ้นมาล้างน้ำฉีดอะไรเขากินหญ้าหนึ่งรอบ
อืม
กินหญ้าประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งเขาจะนอนพักผ่อนแล้ว แล้วก็ประมาณเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งไม่เกินบ่ายโมงอ่ะเราก็ปล่อยไปลงน้ำใช่ครับ
ก็คือเป็นเวลาของเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็เหมือนคนอ่ะ คือกินสามมื้อเหมือนกันของผมทำเหมือนกันเลย
ค่ะ
ของผมทำคือนอนไปนอนยันบ่ายสอง แล้วก็ขึ้นมากินหญ้าบ่ายสองครึ่ง แล้วก็นอนเล่นพักผ่อนยันสี่โมงถึงปล่อยไปอีกรอบ
ก็คือเรา คือคือเราวันหนึ่งเราเลี้ยงกี่เวลาสองสาม
สามเลยครับ
สามเวลาเลย
คือปล่อย ปล่อยเช้ากับเย็นแต่การกิน หญ้าเสริมอ่ะผมให้กินวันละสามครั้ง
อ๋อ ม
ผมจะไปเน้นกลางคืน
ค่ะ
กลางคืนเยอะ
แต่ควายเขากินได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงนะ
ใช่ครับ
เออ
แล้วถามว่าดีไหมดี จากเมื่อก่อนเราต้องนั่งเลี้ยงควาย เช้าสามสี่ชั่วโมงเดี๋ยวนี้เลี้ยงเช้าแล้วชั่วโมง
เออ
เย็นชั่วโมงนึง
เออเข้าคอก
เอาเวลาไปตัดหญ้าหนึ่งชั่วโมงประหยัดเวลาไปเท่าไหร่
เออเนาะ
เราต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับ
ใช่มันจะเราจะมายึดติดแบบสมัยก่อนไม่ได้นะสมัยก่อนเขาปล่อยทั้งวันเลยอะอะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ เดี๋ยวนี้ชวนเด็กๆไปเลี้ยงควายมีแต่คนอยากไปเพราะเลี้ยงแค่ชั่วโมงเดียวกลับบ้านแล้ว
ใช่ ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่ทั้งวันคือแงวทั้งวันจริงๆเลยคือแบบไปไหนไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เลยครับ เราเราเน้นเราเน้นหญ้าสดฟางเราไม่เคยเสริมเลยฟางเราไม่ให้แล้วก็หัวอาหารก็มีกินนิดหน่อย
อืม
ปรับโครงสร้างอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีสูตรอะไรเก้าเจ็ดสองของ ซี พี อ่ะ
อื
ครับ
ม
ปรับโครงสร้าง
อ๋อคือเราให้หัวอาหารนี่คือให้ของซีพี
ใช่ครับ
อ๋อมีเป็นสูตรของเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมีขายทั่วไป
น้องพงษ์ก็ถือว่าเป็นคนที่แบบว่าวัยกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับกึ่งวัยรุ่นกับกึ่งผู้ใหญ่
ครับ
น้องพงษ์อยากจะฝากแนวคิดสำหรับคนรุ่นใหม่คือแบบยี่สิบต้นๆยี่สิบปลายๆอย่างนี้บ้างไหมคะคือจะหันมาเลี้ยงควายยังไงอะไรยังไงบ้างต้องทำยังไงบ้างอะคะ
อืมตอนนี้นะครับ เรื่องวงการอนุรักษ์การเลี้ยงควายไทยหรือว่าควายทั่วไปหลายๆสายพันธุ์นะ มันก็แล้วแต่ที่เนาะ
ค่ะ
แล้วแต่ภาคแต่ถ้าเราชอบ หรือว่าใครชอบหรือว่าใครเห็นผม เลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จ มาเที่ยวหามาขอคำปรึกษาได้ผมแนะนำยินดีแนะนำแต่คนที่มาหาผมแล้วกลับไปยังไม่เคยมีใครผิดหวังเลย
ค่ะ อืม
เราได้ดีด้วย
อืม
คือผมไม่ได้เน้นว่าต้องซื้อผม
อ่า
ผมพาไปซื้อ
ค่ะ
ชอบก็ซื้อ
ค่ะ
สู้ได้เท่าไหร่ซื้อเอาไม่ต้องผ่านผม
อืมอืม
แล้วเลี้ยงเท่าที่เราชอบเลี้ยงเท่าที่เรามีในกระเป๋า
อืม
เราผมจะถามเขาเลยว่า มาเนี่ยเลี้ยงเพื่ออะไร อันดับแรกผมจะถามทุกคนนะเลี้ยงเพื่ออะไร
อืม
เลี้ยงเพื่อไว้เลี้ยงขายลูกหรือว่าเลี้ยงเพื่อเดินสนามประกวดผมจะถามนี้ก่อนเลยนะ
ค่ะ
บางคนบอกว่าก็อยากจะซื้อแบบสูงๆเลี้ยงเพื่อเดินสนามประกวด
อืม
คุณกลับไปนอนคิดสามวันแล้วโทรหาผม เขาก็ถามว่าทำไม ถ้าเลี้ยงเดินสายประกวดรางวัลสามพันห้าพันแปดพัน ถึงหนึ่งหมื่นบาท
ดู
สามปี เลี้ยงตั้งแต่เล็กซื้อไปแปดเดือนกว่าจะประกวดได้สามปีกินเท่าไหร่
อืม อืม
คิดใหม่
อืม
คือเราสู้เลี้ยงแม่พันธุ์เพาะลูกมาไว้ขายลูกดีกว่า
อืม
แม่มันกินเราไม่เกินสามหมื่นหรอกต่อปีอ่ะผมบอกเลย
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเราขายได้สามแสน เท่าไหร่อ่ะสิบเท่าอ่ะ
อืม เออใช่จริง
คุ้มเลยครับ มันก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งบางคนเนาะดูโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้เร็วไว
เออเร็วจริง
จริงคืออยากได้แบบที่ในสนาม
ๆค่ะ
ทุกคนน่ะซื้อได้หมดแหละของอ่ะซื้อเวลาย่นเวลาซื้อของดีในสนามได้หมด
อืม
แต่อยู่ที่เราจะเลี้ยงได้นานหรือว่าทนเลี้ยงกับเขาได้หรือเปล่าเพราะส่วนมากผมผมใช้
เออ
ประสบการณ์ด้วยการไม่มี
อืม
ค่อยๆสะสมแล้วเลี้ยงแล้วศึกษาของตามตำราที่จริงๆเลยคนรุ่นเก่า ผมได้ดวงดวงวาสนาดีตั้งแต่ตระกูลผมเลี้ยงมาตั้งแต่นานแล้วเนาะ
อืมอืม
เขาก็สอนปลูกฝังผมมาดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยใจเย็นเลือกมาหา
ค่ะ
ถูกใจก็ซื้อ ไม่ถูกใจก็เฉยๆก่อน
อืม คือคือยังไงน้องน้องพงไปซื้อการซื้อควายอย่างเงี้ยอ่าพงต้องสังเกตยังไงบ้างอะคะ
<laughs> คือลักษณะนะควายนะผมจะไม่ยึดติดเรื่องเหล่าเลย
อืม
ใครจะบอกเหล่านู้นดังเหล่านี้ดัง อย่างแรกนะ ถ้าผมไม่ดูผมดูแค่ สามองค์ประกอบพอควาย หนึ่งเราต้องดูว่าเชื่อง
อืม
สองเราดูเลยเรื่องแข้งขาป้องขาสูงไหม
ค่ะ
ครับสามเราดูแค่ลำตัวแค่นั้นพอ
อืม
ไม่ต้องอะไรมากเลย ควายไม่ได้เกี่ยวอยู่ที่เรา
ก็คือ
ผมกล้าพูดเลย
ในแนวคิดของพงคือคืออ่าเชื่อง
ใช่
ลำตัว
ใช่
ป้องขาสูงไหมแค่เนี้ยเหรอคะ
ใช่ พอแล้ว
อ๋อ
แล้วที่เหลือที่อยู่ที่เราแล้ว
ว่าเราจะดูแลจัดการเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
<laughs> ใช่ครับ เพราะมันจะบ่งบอกอย่างเขาอ่ะบางตัว แม่มันจะเขาฟางไปใส่กับพ่อนี่บางทีมันก็ไม่ฟาง
ก็แค่เออเออใช่มิวเทชันผ่านเราเหมือนกัน
มันก็มีเยอะแยะไปครับ ครับ บางบางตัวหน้าสวย มาเพาะมันไม่สวยมันก็มีเพราะบางทีมันก็พูดยาก
อืมอืม
เราหาโครงสร้างไว้ก่อน
อืม
ความสูงไว้ก่อน
ค่ะ
ความเชื่องควายเชื่องได้เปรียบ
อืม
ต่อให้คุณใหญ่ต่อให้คุณสวยต่อให้คุณโดดเด่นถ้าไม่เชื่อง ไม่มีประโยชน์
อืม
มันเราเลี้ยงไม่ได้อะ เลี้ยงไม่ได้เราก็ทำเนาะมันก็เสียความรู้สึกเสียเวลา
ใช่ ใช่แต่แต่แต่ที่พี่สังเกตดูนี่ควายของพงค่อนข้างที่จะเชื่อง
ใช่ครับ
เชื่องมากเลยอะค่ะดูสังเกตได้หลายๆอย่าง
คือถามว่าถ้าเป็นเสื้อผ้ามันก็เป็นแบรนด์ยี่ห้อหนึ่งอ่ะ
อืม
ยี่ห้อดัง
อืมก็คือเป็นยี่ห้อหนึ่งของของแบรนด์ที่นี่เนาะของฟาร์มที่นี่
ใช่ของชลชลบุรีอะไรใช่
ใช่ครับ ถามว่า คอกผม เป็นเบอร์ต้นๆของชลบุรีนะ
อืม
สายพันธุ์ชลบุรีนะ
ค่ะ
อย่างปีเนี้ย ชลบุรีประกวดควายวันที่หนึ่งมา ในในในกลุ่มของผมอะ เฉพาะผมคนเดียว ควายประกวดสิบสามรางวัล
อืม
ที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็มี
ที่ฟาร์มของเรานะ
นะครับที่เนี่ยที่เดียวเลย สิบสามรางวัล
อืม
แล้วของน้าควายประกวดได้ห้ารางวัล ควายวิ่งที่หนึ่งรางวัลหกนะ ตกไปหลายกับสิบเก้าแล้วแล้วก็ลูกชายกำนันตรงตำบลบ้านผมเนี่ยญาติกันแหละก็ซื้อเหล่าผมไปเลี้ยงเขาก็ได้สองรางวัล
อ่า
ทั้งๆที่เขามีแค่ควายสองตัวนะแต่เขามาเลือกสายพันธุ์ที่ดีไปไง
อ๋อก็คือแบบว่าไม่ต้องอะไรมาก
ใช่ก็ตกละปีนี้ก็ได้ได้มาก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดรางวัลทั้งหมดชลบุรีอย่างเดียว
อืมโหเยอะเหมือนกันนะ
ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ ถามว่าในความรู้สึกผมปีนี้ผม เงินรางวัลชลบุรีอย่างเดียวผมได้แสนแสนกับห้าพัน
เฉพาะปีเนี้ยเหรอ กี่รางวัลเนี่ย
<laughs> ของผมว่าสิบสามรางวัลอ่ะแสนกับห้าพันอ่ะที่หนึ่งที่ส้องที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรเนี่ย
โอ อันนี้คือเหมือนเป็นผลพลอยได้ไปด้วย
ใช่ถามว่าเราเราได้เงินมาก็เหมือนเรามาเก็บไว้หน้าแล้ง
เออ
ค่ามันตัดหญ้าไว้ดูแลซ่อมรถไว้ซื้อยาซื้ออาหาร
เออ
เอาไว้ให้เขา
ค่ะ
มันก็เราไม่ต้องไปลงทุน
อืมอืม
คือบางคนบอกว่าอุ้ยเลี้ยงตามมีตามเกิดเธอ ควายประกวดเลี้ยงยากแต่ถ้ามาเลี้ยงแล้ว
อืม
ถึงปีมาเขามีงานเทศกาลมีอะไรเงี้ย มันก็ช่วยเราได้เยอะนะ
อืม
คือเราเหนื่อยแล้วเราก็ทำอยู่ปกติทุกวันเนี่ยแต่ถามว่าเราได้เพิ่มอ่ะอย่างบางทีไปงานตลาดอ่ะบางวันอ่ะ หรือว่างานอำเภอที่หนึ่งเขาก็มีสองพันห้าสามพัน
เออเออเออ
สี่พันก็มีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไปเขาก็มีค่าตัวสามร้อยสองร้อยแล้วแต่ไง
ถูกมากเลยนะ
คือถามว่าเราก็ไปร่วมตลาดเขาเป็นประเพณีเขาอยากให้เอาควายไปร่วม
อ่า ค่ะ อืม
บางทีไปกลับมาวันหนึ่งไป แปดโมงสิบโมงกลับมาแล้ว ได้ห้าพันหกพันใกล้ๆเองสองกิโลสามกิโลเงี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้เป็นผลกำไรของเราอ่ะ
อืม อืม อืมอืม อืม
เราก็ไปแล้วคนก็รู้จักเราก็ตามหามาเราถึงคอกอ่ะ มาตามหาเหล่าพันอะไรเงี้ย แต่คือตอนนี้ไม่มีแล้วหมดจริงหมดเลยครับ
อืม อ๋อก็คือมาเลี้ยงอย่างนี้เลย
ใช่
โอ้พัฒนาเร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย
คือเราเราเราอาศัยว่าเราเรียนมาเราเอา เราการตลาดของเรื่องที่เราเรียนมาด้วย
อืม
เอามาผสมผสานกับชีวิตจริง
อืมอืม
ว่าณวันเนี้ยเรามองไปเลยว่า มันจะไปทางทางทิศไหนแล้วเราจะพัฒนายังไง
อ
มันเราถึงจะได้ความต้องการของของลูกค้า
ืม อืมอืม
เนี่ยผมได้เปรียบตรงนี้นิดนึง
แสดงว่าเราก็มองดูฐานลูกค้าของเราด้วยนะ
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่แล้วก็น้องเต๋อค่ะต้องขอขอบคุณน้องพงษ์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
และถ้าท่านใดนะคะสนใจติดต่อควายของน้องพงษ์ติดต่อได้ที่ไหนคะน้องพงษ์
ครับติดต่อทาง Facebook สมพงษ์ก็ได้หรือว่าเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดหกครับ
ค่ะ
แปดสี่ห้าครับหกสี่สี่ศูนย์ครับ
นี่นะคะคุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่น้องเต๋อแล้วก็น้องพงษ์ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดี
คร
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ บ๊ายบา
ับ
ะ
ย